ตอนแรกก็คิดว่าคืนนี้จะต้องนอนคนเดียวแล้วนะครับ ปรากฏว่าประมาณห้าโมงเย็นก็มีรถตู้คันหนึ่งเขาก็มานอนเหมือนกันครับ เขามากันสองคน ก็เลยมีเพื่อนนอนอยู่บนดอยนี้นะครับ ไม่ต้องเหงาอยู่คนเดียวแล้วครับ แต่พอต่างคนต่างอยู่มันก็ห่างๆกันนะ ก็ยังเงียบๆ อากาศยังไม่ค่อยเย็นมาก แต่คิดว่าตอนเช้ามืดเนี่ยน่าจะหนาว จากประสบการณ์แล้วพออยู่บนยอดดอยเนี่ยพอมีลมพัดตอนประมาณสักตีสามตีสี่เนี่ยหนาวทุกทีเลยล่ะครับ บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ติดกันที่จะข้ามไปแม่ฮ่องสอนและ ถ้าเกิดเป็นพรุ่งนี้เราก็คิดว่าจะไปหาที่พักแถวเขาเรียกว่าขุนยวมมั้งใช่ไหมฮะ ก็จะมีทางแม่เสลียงแม่อะไรทางเนี้ยไปเรื่อยๆครับ ไปไปจนถึงตัวแม่ฮ่องสอนไปไปถึงปายไปถึงบ้านรักไทย ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าแถวนี้มันเขาจะมีที่เที่ยวอะไรหรือเปล่า วันนี้เนี่ยโอ้โหขนาดขับหาข้าวกินนี่ยังยากเลยอะครับ จากที่ผมเติมน้ำมันที่ปั๊มก็คิดว่าจะหาข้าวกินง่ายๆนะ พอหลังจากนั้นมาไม่มีอะไรกินเลยครับ ก็มาเจอร้านอยู่ริมทางอยู่ร้านหนึ่งก็โอเคเลย อร่อยครับเป็น